ชุดของแม่ชมใส่ไปงานแต่งแพทริเซียและโน้ต เรียกได้ว่าเป็นงานแต่งที่เต็มไปด้วยความสุขและความอบอุ่นกันอย่างมากมายจริงๆ สำหรับงานแต่งของนางเอกสาวคนสวยแพทริเซียกู๊ดและโน้ตวิเศษรังสีสิงห์พิพัฒน์ และในวันนี้จะมาดูความคิดเห็นของชาวเน็ตกันค่ะ เรียกได้ว่างานจบแล้วแต่ดราม่ายังไม่จบผ่านพ้นไปแล้ว และขอแสดงความยินดีกับนางเอกสาวคนสวยอย่างแพทริเซียกู๊ดและโน้ตวิเศษ ที่ได้เข้าพิธีกันอย่างอบอุ่นครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาและก็ต้องบอกเลยว่าเจ้าสาวเจ้าบ่าวนั้นหล่อสวยดูดีกันมากค่ะ และชุดเจ้าสาวนั้นเรียบหรูกันมากเลยทีเดียวก็ต้องบอกเลยว่าในงานวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนั้น ชุดเจ้าสาวยังคงความเรียบหรูไว้เหมือนเดิมค่ะ แต่งานนี้พลาดไม่ได้กับเจ้าแม่แฟชั่น อย่างชมพู่อารยา ที่สวยจนทำคนตะลึงกันทั้งงาน และเชื่อได้เลยว่าภาพเซตนี้สวยไม่แพ้กันค่ะ ซึ่งจะเห็นแม่ชมนั้นทำหน้าทะเลนสุดๆไปเลย แต่ถึงทำหน้าทะเลนแค่ไหนก็ยังสวยเหมือนเดิมละค่ะ แต่งานนี้ไม่วายเจอดราม่าเรื่องชุดก็บอกว่าใส่ชุดอะไรมาแย่งซีนเจ้าสาวชัดๆ ชุดเวอร์เกินไป คอมเมนต์มากมายค่ะ